มา ลองดูสักตั้ง
เหมือนหัวใจจะหายไปเมื่อเธอนั้นต้องลา สิ่งที่ฉันคุ้นเคยอยู่ทุกวันภาพที่ฉันเห็นจนชินอย่างนั้น คงไม่มีอีกแล้ว
คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองดูเหมือนไม่ใส่ใจคงจะเข้าใจว่ารักเธอมากกว่านั้น
อยากจะได้เวลาของเรากลับมาแต่คงต้องยอมปล่อยมือและบอกลา ได้แต่ยิ้มให้กับเธอ แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันคงคิดถึงเธอมากแต่ไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่
ใจที่หนึ่ง ฉันคงคิดถึงและรอจนวันนั้น วันที่เราได้พบกันใหม่ See you again. กลัว รักของเราจะหายไปแค่เรานั้นต้องลา ภาพของเธอไม่นานเท่าไร มันจะคงชัดเจนไม่เปลี่ยนไป ยังอยู่ในใจนี้
คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเอง
ว่ารักเธอมากกว่านั้น อยากที่เวลาของเรากลับมาแต่ก็ต้องยอมปล่อยมือและบอกลา ได้แต่ยิ้มให้กับเธอ แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันคงคิดถึงเธอมากเลยไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้น วันที่เราได้พบกันใหม่ See you again. See you again. ไม่รอดเนาะ
ก็ สำหรับ ในช่วงเวลาที่กำลัง ซึ้งๆนะครับ ขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์เลยแล้วกัน มันเป็นช่วงที่แบบ กำลังปลื้มปิติไง เราก็ต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณของเราทุกๆท่านนะครับ ท่านแรกเลยนะครับ ขอเสียงให้กับ JisuLife ได้ไหมครับ ซี พี
Laurier Channel
ดีน่า
บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
เขากลัวมาเบมอีกไง วันนี้เขาจัดมาเต็มๆเลย
ก็เขียนติดกันทำไมอ่ะ
<laughs> เขาวงเล็บไปด้วยนะ บี อี เอ็ม นะ
อ่ะไปเดี๋ยวจะอ่านว่าอะไร
บี อี เอ็ม
ฉันจะอ่านว่าย้อนกลับไปได้ไหมคะลืมแล้ว บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
ว้าว แล้วก็ต่อมานะครับ คอนเสิร์ตนี้นะครับเกิดขึ้นได้เพราะว่า เรามีโอกาสได้ทำ The Red Project นะครับผมทั้งเราสองคนนะครับผมร่วมกับทาง GDH นะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เรามีโอกาสได้ต่อยอดมาจากภาพยนตร์ของพวกเราทั้งสองคนด้วยที่ที่เรามีโอกาสได้ทำกันร่วมกับ GDH นะครับผมขอเสียงให้กับภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตวันนี้หน่อยได้ไหมครับ แล้วก็ขอบคุณพี่โต้งบรรจงนะครับ พี่ตั้มวีรชัยนะครับ ที่ชวนเราสองคนมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นหนังนี้ แล้วก็มาจนถึงคอนเสิร์ตนี้ครับ พี่โต้งนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ทุกคนกับพี่ตั้มด้วยนะครับ ขอเสียงให้พี่โต้งกับพี่ตั้มดังๆด้วยครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมผู้กำกับของเรานะครับ พี่หมูชัยนพนะครับ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนขอเสียงด้วยครับ
แล้วก็ขอบคุณทาง GDH มากๆนะครับผมที่ที่ให้โอกาสเราทั้งสองคนมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทีมงานของ Billkin Entertainment แล้วก็ พี พี Krit Entertainment ทุกคนที่เอาลิ้นพันกันไปหมดเลยว่าเด้อทีมงานของ Billkin Entertainment แล้วก็ พี พี Krit Entertainment ทุกคนนะครับที่ตั้งใจทำงานกันมาอย่างเต็มที่เหน็ดเหนื่อยตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ รวมถึงการทำโปรเจกต์นี้ก็ทุกๆคนเต็มที่มากๆครับ ขอเสียงให้กับทีมงานของทั้งสามบริษัทเลยนะครับผม
ครับแล้วก็แขกรับเชิญสุดแสนจะน่ารักของเรานะครับผมเป็นแม่ปุ๊แล้วก็อาม่าแต๋วนะครับที่มางานแต่งเป็นแบบญาติผู้ใหญ่ แต่เราไม่ได้เจอเลย
เจอข้างหลังไง
เจอข้างหลังแล้ว
เจอข้างหลัง
ขอเสียงด้วยครับ
แล้วก็ขอเสียงให้กับเจ้าแม่เมืองบวยของเรานะครับผม พี่รัศมีแขครับผม บวยอร่อยมาก